สวัสดีครับพบกับผม Soytee ครับวันนี้เราจะมาเล่น map ไทคูบาร์บีคิวกันอีกแล้วนะครับ แน่ลูกค้าคนนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารับลูกค้ากันครับมารับลูกค้ากันเลย เปิดเต็มครับเนี่ย โอ้โห ลูกค้านี่ก็เริ่มกินกันแล้วอร่อยกันแน่เลย เสิร์ฟเตาให้ลูกค้า ไปดูลูกค้าชั้น2กันนะครับว่าที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวจะเป็นยังไง นี่ครับเข้ามาก็เอ้ายังไม่มีตังค์ มีเงินอยู่70,000ซื้อโต๊ะอีก1โต๊ะ ซื้อโต๊ะ เรามีโต๊ะ3โต๊ะ โต๊ะ4โต๊ะ โต๊ะ5โต๊ะ โต๊ะ6โต๊ะ6โต๊ะแล้ว7โต๊ะแล้ว8โต๊ะแล้ว9โต๊ะแล้ว มี9โต๊ะ จ้างพนักงาน20,000 บาท3 2 1พนักงานB3มาแล้ว นี่ครับอันนี้ของนี้ตังหมดแล้วว่าพนักงาน รับลูกค้ากันต่อเลยครับ คิวที่4ไปคิว5คิวที่6ว่าใครมากี่คนแล้วก็ เขาบิดเราจะได้แจ้งตำรวจจับเลยซึ่งไม่มีตำรวจกันที่นี่ เก็บเงินครับ รับลูกค้ากันต่อ เราไปดูลูกค้าชั้น2กัน นี่ครับชั้น2อย่างน้อยก็มีโต๊ะเพิ่มมา อีกหลายโต๊ะเลย มีชั้น3สร้างราว 8,000 บาท หนังหน้าต่าง มีโต๊ะ ตังหมดแล้วไปรับลูกค้ากันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะนะครับ เต็มแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีจานให้ตักบุฟเฟ่ต์นะครับ มีเบคอน ตรงนี้ก็จะ มีเบคอนมีเนื้อครับ เนื้อนี่มีตั้ง2อันเลยนะครับมีแก้วน้ำมี Slurpee ครับ Slurpee สีเขียวสีส้มสีแดงมี เงินละ40,000 บาท มาซื้อโต๊ะนี้อีกตัวหนึ่ง ฝั่งนู้นอีกหนึ่ง แล้วฝั่งนี้อีกหนึ่งแล้วตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับ เราไปรับลูกค้าเพิ่มกัน มารับลูกค้าเพิ่มกันครับ เต็มครับ เก็บ แล้วก็รับลูกค้าเพิ่มไปก่อน จากร้านเล็กๆจากร้านเล็ก ตรงนี้ก็มีครับเหมือนตรงนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนข้างหน้าตรงนั้นเลย เหมือนกันครับมี Slurpee แต่แค่มีแก้วเพิ่มมีตรงนี้ด้วย มีน้ำครับมีต้อง ในนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ มีเกี่ยวกับตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับผักตรงนี้ก็เกี่ยวกับเนื้อสาหร่าย ตรงนี้เป็นตู้เย็นครับตรงนี้เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนี่คือตรงนี้ก็จะเป็นแก้วครับแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ2อ่างแล้วก็มี ชามถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็จานแล้วก็จานแล้วก็แก้วน้ำที่ตักไว้ อันนี้ก็จะเป็นสต็อกของครับ อันนี้ก็จะเป็นสต็อกของทุกอย่างเช่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็น รถเข็นครับที่เอาไว้ยกของสต็อกเอามาตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นข้างนอกตรงนี้ก็มีถังขยะอีก2ถังนะครับ ตอนนี้ เราก็ไปรับลูกค้ากัน นั้นก็กินเสร็จแล้ว กินเสร็จแล้วก็เก็บเงิน ตรงนี้เก็บเงินก่อนได้มาอีก5คนครับ1 2 3 4และ5แล้วก็เต็ม ตรงนี้ก็ เนี่ยตรงนี้ผมยังไม่ได้ให้ทุกคนรีวิวตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับสายพันธุ์อินโดนีเซียยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับมี2กระถางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับมีเรื่องรูปเมืองกรุงเทพมหานครประเทศไทยอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ไม่คนรู้เลยนะครับว่านี่คือประเทศไทยครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปห้องน้ำชายกันก่อน ห้องน้ำชายก็จะมีโถฉี่4โถ มีอ่างล้างมือ มีอ่างล้างมือทั้งหมด5อ่างและมีต้นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องขี้ครับก็จะเป็น โถส้วมครับทั้งหมดต่อไปเราไปห้องน้ำผู้หญิงกันครับ มีต้นไม้ตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงก็จะไม่มีโถฉี่ มีอ่างล้างมือ5ถังแล้วก็ ห้องน้ำครับโถฉี่ โถส้วมสี่ โถส้วมนะครับ ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเพิ่มกันดีกว่า ตรงนี้ก็ทางออกร้านอีกหนึ่งทาง เราก็จะมารับลูกค้ากันต่อนะครับ รับลูกค้าไปเพิ่มครับ โอเค ตรงนี้กินกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บ แล้วก็รับคนมาเพิ่มอีก6คน โอเคครับ เราไปสร้างชั้น2กันต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผนังครับลูกค้าก็ร้อนกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็มาสร้างผนังให้ลูกค้ากัน ตรงนี้ก็เป็นผนังอีกหนึ่งอัน ตรงนี้มีกระถางต้นไม้ครับ ที่เราบอก สร้างประตูครับ ผนัง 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 ตั้งหมด อ๋อ ห้องน้ำครับตรงนี้ ตั้งหมดแล้วครับ สู้ๆ เก็บแต่เราเก็บลูกค้า เก็บลูกค้า เก็บ นะครับ โอเคครับ เราไปรับลูกค้ากัน ข้างล่าง ลูกค้าครับ รับลูกค้ากันต่อเลย เราได้เงินมา 24,960 บาท เดี๋ยวเราไปสร้าง ห้องน้ำชั้น2กัน ตรงนี้ผนัง กันตก เราทำห้องน้ำผู้ชายก่อนแล้วกัน ครับ กดไป กดไป ตังหมดแล้ว นี่ตังหมดแล้วนะครับ สร้างอะไรที่สร้างได้ก่อน สร้างกระถางต้นไม้เข้าไปก่อน โอเค ตรงนี้ก็ลูกค้ากินเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บ ตอนนี้เงินเราได้ 11,000 บาท ตอนนี้ลูกค้าเพิ่งกินเสร็จ เก็บ ตรงนั้นลูกค้ากินเพิ่งเสร็จครับ เมื่อตะกี้เลย ตอนนี้สร้างผนัง เอาผนังก่อน เดี๋ยวลูกค้าตก โอเค สร้างหลังคา เสร็จแล้วครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะ ไปรับลูกค้ากันนะครับ รับลูกค้ากันเลยครับ โต๊ะข้างหลังที่เสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปรับ จากลูกค้า รับไปเรื่อยๆครับ เราเก็บเงินกัน ต่อ ก็เหลือคนเดียวครับตรงนั้น ชั้นสองก็พนักงานเก็บหมดยัง ไม่เก็บกันเลยว้าว ชั้นสองก็เพิ่งเสร็จครับ เดี๋ยวเราไปสร้างห้องน้ำชั้นสองกันต่อ นะครับ ห้องน้ำชายตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย โอเคครับ สร้างกระถางต้นไม้ก่อนเลย ใช้เงินเหลือ 2,000 ครับ เราก็ไปรับลูกค้ากันต่อครับ รับลูกค้ากันต่อเลย เต็มแล้วนะครับ นี่ครับ มาเสิร์ฟเตาให้ลูกค้า มาเก็บเงินข้างล่างกันครับ มารับลูกค้ากันต่อครับ มารับลูกค้ากันต่อเลยเต็มแล้วนะครับ เรามาช่วยพนักงานเสิร์ฟเตา โอเคครับ ก็เก็บเงินครับ ตรงนั้นยังไม่ได้เก็บเงินเก็บเงินกันก่อน เก็บเงินแล้วก็รับลูกค้าไปครับ ตอนนี้เรามีเงินต้อง52,000 55,000แล้วครับตอนนี้ รับลูกค้ากันต่อ เต็มแล้ว แล้วก็ไปช่วยพนักงานเสิร์ฟเตากันครับ ถ้าอยู่ใกล้เตาก็ได้ไวครับ เปิดตรงนี้ ครับบางคนก็กินกันเสร็จแล้ว แล้วก็มาเก็บเงินลูกค้าครับ ตรงสี่โต๊ะนั้นยังไม่ได้เก็บครับ ไม่รู้ข้างบนเขาเก็บหรือเปล่า แล้วก็ไปเก็บเงินลูกค้าเดี๋ยวผม มาเก็บตัวนี้ โอเค ตรงนี้พนักงานเก็บแล้ว โอเค ตรงนี้พนักงานยังไม่ได้เก็บเนาะ ลูกค้าเก็บ ไปดูชั้น2เขาเก็บกันนะครับ ตอนนี้เรามีเงินจะ 80,000 แล้วนะครับ ข้างบนยังไม่ได้เก็บ 86,000 เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว กันนะครับว่าผมอัปเดตส่วนไหนไปบ้างนะครับ ตอนนี้เงินเหลือ 6,000 กว่าบาท จาก100,000นะครับ 100,000เหลือ 6,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมพาทุกคนไป ข้างบนนะครับผมก็ได้ทำการสร้างหลังคาติดไฟ แล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศเนี่ยเครื่องละ 10,000 บาท นะครับ เครื่องละ 10,000 เลย นะ แล้วก็ นี่ครับเนี่ยมีหลายเครื่องเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นห้องน้ำเนาะ ห้องนี้ห้องน้ำห้องน้ำชายครับ นี่ห้องน้ำไฟนะ <laughs> นี่ครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะ จริงๆต้องมีไฟ ตรงนี้มีไฟนะครับ แล้วก็ มีรูป น่าจะสะพานแม่น้ำแคว ตอนเทศกาลนะครับ น่าจะใช่ ครับ แล้วก็ เก็บเงิน ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปติดไฟห้องน้ำหญิงก่อนนะครับ ผมลืมติด ตอนนี้ห้องน้ำชายติดแล้ว นี่ครับ โอเค เสร็จสมบูรณ์แล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้ว ลืมติดไฟ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ติดตรงนี้เนาะ แล้วก็ผมได้ทำการ สร้างสนามหญ้าออกมานะครับ แล้วก็มี โต๊ะมีเตาอะไรนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ น่าจะมีโต๊ะอีกนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศ แต่ยังไม่ได้ติด 100% ครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เสร็จ 100% นะครับ แต่ห้องน้ำนี่เสร็จ 100% แล้ว ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ห้อง ทำอะไรสักอย่าง นะครับ ผมก็ทำห้องนี้ไป ตรงนี้ห้องนี้สาย 40,000 นะครับ ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยครับ เนี่ยดูดิราคาของแพงมาก ครับ ขนาดผนังนี้ก็เกือบ 10,000 ห้อง เกินแสนบวกครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรา เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ